ครับ แล้วนี่อันดับ3เจอกับอันดับ3เหมือนกันครับแต่ว่าซันเดย์ลีกเนี่ยมี16ทีมครับส่วน ดิวิชั่น2มี9ทีมเท่านั้นครับ จบจากเกมคู่นี้จะได้อีกหนึ่งทีมตบเท้าเข้าสู่รอบต่อไปครับเพื่อนบอยเจอกับน้องแอนครับเดี๋ยวต้องมาดูครับว่าทีมไหนจะทำได้ดีกว่ากันครับเกมเมื่อสักครู่ที่จบลงไปก็ได้เห็นเป็นตัวอย่างไปแล้วว่าถ้าเกิดเสมอกันในเวลาจริงครับแล้วก็ลงช่วงทดเวลาบาดเจ็บจะไปตัดสินกันจากการดวลจุดโทษทันทีครับย้ำอีกครั้งครับถ้าเกิดไม่ได้ชมกันสดๆครับไปติดตามได้ใน YouTube ครับ เรานำลง YouTube ให้ครับบางครั้งอาจจะช้าไปบ้างเราต้องประทานโทษด้วยบางครั้งอาจจะมีข้อผิดพลาดจากอินเทอร์เน็ตหรือว่า ปัญหาคอมพิวเตอร์ครับ แต่เข้าไปติดตามกันได้ใน Facebook ครับ scoreboard ครับ เมื่อสักครู่ scoreboard ค้างอยู่ที่3-3ยังบังไม่หายครับ เกมในครึ่งเวลาแรกเริ่มแล้วเขาเป็นน้องแอนในชุดสีขาวครับได้ยิงเปิดหัวก่อนครับจังหวะนี้ไม่ตรงกรอบครับตัวหลักๆของทั้งสองทีมวันนี้มากันค่อนข้างจะครบเลยครับทางน้องแอนแล้วก็ เพื่อนบอยวันนี้มากัน full team เลยครับเพื่อนบอยครับ เช่นเดียวกับน้องแอนครับ ลงสนามตัวหลักๆเก๋งบอยแซม ปุ้ยครับติยืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับทศผู้รักษาประตูครับก็ยังอยู่กันครบครับ เช่นเดียวกับทางด้านเพื่อนบอยครับแบงค์กับบาสนี่มากันแพ็คคู่อีกแล้วสองคนนี้ แบงค์บาสบอยครับบวกครับถือว่าบอกใบไม้เยอะจริงๆครับสำหรับเพื่อนบอย เตะทิ้งมาก็ยังไม่ได้ครับ ทศ ยิงไกลลูกนี้บอลโด่งแล้วไม่ตรงกรอบวันนี้ก็ได้ผู้รักษาประตูเตี้ยกลับมาอีกคนหนึ่งครับสำหรับเพื่อนบอย พลาดช่วยทีมไปหลายเกมครับ
โอ้
พูดผ้าคู่กี้จนคอ
แห้งเลย
แห้งเลยพูดไม่หยุด แต่ว่าเกมมันจริงไงมันจังหวะลุกมันรับ
แต่แพ็คแดงเวลาเล่นเขาไม่ค่อยรับด้วย เนอะไม่มันเนี่ย
มัน
พี่ว่า
มันจัด
คนเล่นเกมรับแม่งไม่มัน
ไหลมาตรงนี้ขึ้นมาซ้ายทศไปต่อแล้วหักกลับมาไม่ดีบอลล้นออกหลังไปก่อนครับ
บอลแม่งหายไปฝ่ายหนึ่งว่ะ
จริงเหรอพี่หายตอนไหนอะ
อยู่ในสนามมันหายไปไหนไม่รู้
คือวันนี้มาเนี่ยมันมีครบใช่ไหม
เออมันมีครบตอนที่โยนไปอะ3 ใบ
ตั้งเตะจากปากประตูครับเตียโยนยาวขึ้นหน้ามาเป้าหมายอยู่ที่บาสครับผู้สับกองหน้าของทางด้านเพื่อนบอยครับ
น่าจะ ด้านหลังประตู
วันนี้ดันเอาทางด้านบาสเนี่ยขึ้นไปเป็นศูนย์หน้าเลยครับตัวเป้าครับมีแบงค์ครับตัวสนับสนุนอยู่ตรงกลางครับ เดี๋ยวต้องจับตาดูให้ดีครับแบงค์กับบาสครับสองประสานของทางด้านเพื่อนบอยครับ เล่นกันต้องบอกว่าค่อนข้างจะเข้าขาครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ต้องระวังครับแบงค์ ยกเท้าขึ้นมาสูงดีครับปุ้ยหันข้างเข้าทันครับ จังหวะกระทบกระทั่งกันครับ50-50 เป็นไปได้ก็เดินมาขอโทษกันครับถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องๆครับ จากหนักก็จะกลายเป็นเบาเมื่อมีการขอโทษกันครับ ต้องขอขอบคุณครับผู้เล่นที่มีน้ำจิตน้ำใจในสนามครับ แล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ4 คนครับกำแพงบอยอยู่ที่บอลครับ วิ่งมายิงยัดไม่ผ่านกำแพงครับ4 คนยืนกันแน่นจริงๆครับเมื่อสักครู่ โอ้แล้วจังหวะนี้กรรมการให้เป็นลูกได้เปรียบไปเลยครับขึ้นมาทางซ้ายครับทางซ้ายมีขวามีแล้วจังหวะนี้ตัดสินใจไม่ดีครับเนี่ยโอ้โหดูครับซ้ายมีทางด้านบาสครับขวามีแบงค์ไม่จ่ายครับ ยิงไกลก็ไม่ตรงกรอบครับเก่งก็วันนี้มีอาการบาดเจ็บด้วยครับข้อเท้าด้านซ้ายครับเก่ง ก็ต้องฝืนลงสนามให้กับทางด้านน้องแอนครับดูผู้เล่นไม่สมบูรณ์ 100% ครับ ทิ้งบอลโด่งขึ้นมาแม่จังหวะเอามือไป หนีบผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามต้องระวังเหมือนกันครับตีนี่เคยเสียฟาวมาแล้วจังหวะแบบนี้ โอ้เราให้สวยแบงค์จังหวะสุดท้ายไหลมาสุดเส้นหักแล้ว บาส แบงค์โอ้โหตรงกลางบอลลึกไปนิดนึงครับจังหวะท้ายไปแย่งกลับมาได้แบงค์ยิงแล้วไม่ตรงกรอบครับโอ้โหนี่เมื่อสักครู่ทำชิ่งกัน3 ต่อ 3ครับทางด้านซ้าย เกือบจะทำได้ดีอยู่แล้วเพื่อนบอย เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับน้องแอน เตะทิ้งบอลโด่งลึกมาก็แรงเกินไปเอ้าแล้วตู้ผู้สับตู้รับไม่ติดครับบอยเปิดทิ้งมาทดจับบอลลงไม่ดีครับมงเช็ดออกมาทางขวาบวบ ไหลออกมาบาสพลิกหลบสวยแต่ว่าก็ยังติดนิดนึงครับบอลสุดท้ายกระดอนออกหลังไปเป็นเตะมุมทางด้านขวาของเพื่อนบอยครับ บาสชิปมาเสาไกลยิงลูกนี้โอ้โหนี่ แม่จังหวะวางเท้าถ้าเน้นๆเมื่อสักครู่นี่โดนเต็มๆมีโอกาสเลยครับ จังหวะนี้โดนเหลี่ยมไม่ดีนิดนึงครับบอลเหินข้ามคานออกไปเยอะครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาของน้องแอนครับ เตะ สาดโด่งขึ้นมาแม่เก่งมงเช็ดให้แซมทางซ้ายทันหรือเปล่าเก็บได้เอาย้อนกลับมาตัวนี้ แล้วกรรมการให้ฟาวล์กับทางด้านเพื่อนบอยไปก่อนครับจังหวะเข้าหาบอลเนี่ยเปิดปุ่มเข้ามาครับ แบงค์ กลับไปตั้งกันใหม่ครับบอย มองข้างหน้ายังไม่มีใครต้องเปลี่ยนแกนออกมาซ้ายครับ แบงค์ ดึงหลบนิดหนึ่งแล้วให้มาสวยมาแล้วขวามีตรงกลางก็มีครับ กลับไปตั้งกันใหม่ครับบอย ทิ้งยาวมาทางซ้ายบาสเก็บได้แต่ก็ลึกไปนิดหนึ่งครับเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ ก็เริ่มเกมมาดูว่าทั้งสองทีมก็ยังค่อนข้างจะอึดอัดกับการทำเกมรุกครับ ถ้ามีสกอร์แรกของเกมมาเมื่อไหร่ลูกเกมก็น่าจะเปิดมากกว่านี้ครับ บอยไหลออกมาทางขวาบวก จะ ล็อกหลบออกมาทางขวาก็ไม่ได้ครับเก่งแย่ทิ้งออกไป แบงค์ บวกเล่นกันสองคนกันหน่อยนี้แล้วยิงโอ้โหเสาแรกครับ ไม่ตรงกรอบก็ตอนสุดท้าย
โดนใบเหลืองไป
โค้ชเก๋ง ซ้ายมีขวามี ชิปออกมาทางขวาอุ้ยโอ้โหได้รอบอลตกนานไปหน่อยครับติเบิ้ลอีกทีหนึ่งออกมาทางซ้ายบอยดูดบอลลงแล้วยิงโอ้โหจังหวะนี้ใจร้อนไปนิดหนึ่งครับเมื่อสักครู่ โทษมงมาตรงกลางยังเป็นของเพื่อนบอยครับบาสโอ้โห กระดกจังหวะนี้ไม่ดีครับแล้วโดนสวนกลับมาเก๋งล็อกออกไปทางซ้ายลึกเกินไปครับบอยดักกลับมาได้ให้มาแบงค์ กลับไปตั้งกันใหม่ที่เสาตัวเตี้ย ทิ้งบอลลึกขึ้นมาทางขวาบวก จะล็อกหลบลูกนี้ก็ไม่ได้ครับ
ไม่คนเขาไม่พอ
โอ้ทิ้งบอลยาวมามันไม่ไปไหนครับจังหวะนี้บอลตกแล้วหลุดออกข้างไปครับ ล็อกหลบมาได้หนึ่งคนครับให้มาบาสซ้ายมีขวามีให้มาแบงค์จับแล้วลูกนี้หักข้อกลับมาโอ้โหต้องชมครับทศ กลับไม่ปล่อยเหมือนกันครับจังหวะสุดท้ายยังสไลด์บล็อก บอลออกหลังไปได้ครับ ไปมุมแบงค์ยัดมาเสาแล้วเอาแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหจังหวะนี้เป็นบาสครับนี่ประกบกันไม่ดีเมื่อสักครู่ตรงกลางเนี่ยตัวผู้เล่นของน้องแอนก็ยังอยู่กันครบครับตีนี่แม่เหมือนจะประกบไม่ดีเองครับ ผู้ประกบกันห่างครับอ้าวตอนนี้เป็นเพื่อนบอยขึ้นนำแล้วครับ1-0ครับจากประตูของบาสเมื่อสักครู่ครับ เปิดมุมมาแล้วชาร์จเข้าไปที่เสาแรกครับจังหวะนี้ถึงก่อนผู้รักษาประตูครับอ้าวครับประตูแรกของเกมมาแล้วครับเป็นเพื่อนบอยครับขึ้นนำแล้ว 1-0 ครับ
เล่น มือบาสมือเรามือเลยจังหวะแรกเลย
เลยออกเลข แกะเลยพี่ ตอนนี้มันละ มันจริงแล้วอ่ะ แต่ไอ้แดงนี่ที่มาบอล entertain จริงไม่มีรับ บุกอย่างเดียวบุกสู้อย่างเดียว จังหวะสุดท้ายยังไม่ผ่านครับ จะย้ำกันอีกครั้งว่านี่เป็นเกมในส่วนของบอล FA.CUP รอบแรกครับ ดูว่าแบงค์แตะเข้าซ้ายลูกนี้ยิงโอ้โหนิดเดียวครับ นี่ไปปล่อยให้ตั้งด้วยซ้ายเท้าถนัดบ่อยๆก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเหมือนกันครับสำหรับทางด้านน้องแอนครับ แบงค์นี่ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ยิงประตูได้ค่อนข้างจะเยอะครับ เตะ เปลี่ยนแกนข้ามมาตั้งทางซ้ายครับพด เก่งยิงเองเลยครับลูกนี้แล้วบอลฉลับเข้าซองผู้รักษาประตูครับ บอย เปลี่ยนไม่ดีแล้วลูกนี้จะโดนสวนกลับมาตรงกลางทด ซ้ายมีขวามีให้ออกมาทางซ้ายครับบอยแต่แล้วยิงลูกนี้บอลฉลับเอ้าดูว่าแซมยังไปเก็บบอลกลับมาได้ โยกลอดขามาแล้วกรรมการมองว่าง่ายเกินไปครับจังหวะนี้ล้มตัวไปครับแซมแล้วโต้ขึ้นมาทางขวา 2-3 คนครับบาสหลอกเข้าในมาลูกนี้โอ้โหไม่ผ่านพดครับดูแล้วจะสวนกลับขึ้นมาตรงกลางเก๋งแปะออกมาซ้ายบอย จับแล้วยิงยัดโอ้โหเสาเต็มๆครับ จังหวะนี้เกือบจะตีเสมอได้อยู่แล้วเมื่อสักครู่ว่าเป็นทางด้านบอยครับ จังหวะโต้กันไปโต้กันมาเนี่ยต้องระวังเลยครับ ดันกันขึ้นไปสูงๆแล้วลงกันไม่ทันเนี่ยโอกาสเสร็จมีสูงเหมือนกันครับ บวก แบงค์ ให้ออกมาสวยแล้วบวกซ้ายมีขวามีบวกจะทะลุตรงกลางอ้าวแล้วจังหวะนี้อุ้ยไปเก็บบอลกลับมาได้ 3-4 คนครับให้ออกมาทางซ้ายบอย ล็อกแล้วลูกนี้กรรมการให้ฟาวแน่นอนเมื่อสักครู่เข้าไม่โดนบอลเลยครับบอยนี่บอยเจอบอยเลย โอ้แล้วมาเสียฟรีคิกระยะอันตรายเลยครับเมื่อสักครู่ นี่ครับจะปล่อยให้บอยผ่านไม่ได้ครับ เอาครับมาเสียฟรีคิกนี่ก็ถือว่าระยะทำการได้เลยสำหรับน้องแอนอยู่ที่บอลเนี่ยเป็นบอยครับ วิ่งมายิงยัดไม่ผ่านกำแพงเหมือนกันครับยังยืนกันเหนียวครับ 4-5 คนนะเมื่อสักครู่ ยังไปลุกทุ่มมาด้านซ้ายครับน้องแอน บังแล้วเข่าขวายิงก็ยังไม่ตรงกรอบวันนี้ก็ จังหวะยิงหักข้อแต่ละครั้งของบอยทางด้านซ้ายครับ ลองไปหลายครั้งแล้วสำหรับน้องแอน แต่ก็ถือว่าประตูที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากลูกเซตพีซครับเตะมุมมาด้านขวาแล้วเข้ามาช้าครับ โหม่งไปชนกันเองจังหวะนี้ แล้วผู้โอ้โหเนี่ยเมื่อสักครู่ไปชนกันเองครับผู้สาวตัวกองหลัง บาสอยู่ตรงกลางที่ไม่ได้มีส่วนร่วมเลยนะจังหวะกระโดดเข้ามาของผู้สาประตูกับกองหลัง ของน้องแอนครับ โอ้จังหวะกระโดดมาแล้วไปชนกันเองครับ แล้วจะเจ็บหนักหรือเปล่าครับผู้สาประตูของน้องแอนผมรู้ครับ แล้วดูเหมือนตัวสำรองโดยเฉพาะตำแหน่งผู้รักษาประตูของน้องแอนวันนี้ จริงๆก็มี2คนครับแต่ว่าวันนี้เหมือนจะมีแค่คนเดียวครับ โอ้แล้วไปจังหวะ
โดนอะไรโดนเหยียบเหรอ แล้วเวลาพอปะปอง พอไหม
ถ้าไม่มีจุดโทษ
คือตอนนี้พอ พูดได้ ได้ไม่ต่อเนื่องอะไร
ตรงนู้นฝนตก
น้ำลายจ้ะ
ไม่ใช่แล้วแหละน้ำลายมาเป็นสเลดละ
ฟังเพลงแล้วอยากไปเที่ยวเลย
ไปเที่ยวดิ อยู่ทำไมเรา
อยากเที่ยวมาก
ไปดิฝั่งไหนก็ได้ ฝั่งทนก็ได้ฝั่งนู้นก็ได้
ฟังแล้วอยากเที่ยวเลย
<laughs>
กระตุ้นหัวใจเลย
กระตุ้นใจ กำลังมาเอ้าเฮ้ยเจ็บเลย
เปลี่ยน
โอ้โหแล้วผู้รักษาประตูมีอาการบาดเจ็บครับนุ๊ก โอ้นี้เจ็บเหมือนจะเล่นต่อไม่ไหวด้วยครับน้องแอนเอาแล้วมีปัญหาแน่นอนครับ
ใครวะนะ
สำหรับตอนนี้ก็กลับมาเล่นกันต่อครับเกมระหว่างเพื่อนบอยกับน้องแอน เอายัดลูกนี้เสาแรกไม่ตรงกรอบครับ โอ้ตอนนี้ต้องมีการขยับเลยแล้วตำแหน่งผู้รักษาประตูครับนุมีการบาดเจ็บครับเล่นต่อไม่ไหวครับ ทศ ติ ให้มาตรงกลางสวยแล้วบอยมีพื้นที่เยอะแล้วจังหวะนี้ลากเข้ามาแล้วยิงเองเอ้าบอลฉลับแล้วโอ้โหนี่ผู้รักษาประตู super save กับเตี้ย จังหวะบินไปปัดเนี่ยบอลกระดอนนี่ถือว่าเป็นของแสลงสำหรับผู้รักษาประตูเลยครับ บอลฉลับมาว่าสักครู่ครับแต่ต้องชมปฏิกิริยาครับยังไวอยู่ครับเตะมุมยกมาอุ้ยโหม่งเต็มๆแต่ว่าไม่ตรงกรอบแล้วมาเช็คตัวลูกนี้ได้สวยครับ เตี้ยทิ้งบอลลึกมาไม่ผ่านเตะครับจังหวะสองบอย ยังไป ล็อกกลับมาแล้วโอ้โหจังหวะนี้ให้ไม่ดีครับจะสวนกลับครับ โดนสะกิดจากด้านหลังครับลูกนี้เสียฟาวล์ครับ นี่จังหวะกระทบกระทั่งกันครับ 50-50 เป็นไปได้ก็เดินมาขอโทษผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามครับ มีน้ำจิตน้ำใจนักกีฬาในสนามยังไงทางทีมงานต้องขอขอบคุณด้วยครับ แล้วมาดูฟรีคิกจากแดนตัวเองโอ้แบงค์จะเปิดเข้าไปลุ้นหรือเปล่าครับในกรอบมีคนเดียวตัดสินใจยิงเลยครับ โอ้โหนี่ตรงกรอบด้วยเมื่อสักครู่บอยกระดกมาตรงกลางเอ้าเหลี่ยมนี้ตียังถึงก่อนจังหวะสุดท้ายบวกไปรอบอลนานนิดหนึ่งเกือบจะโดนถกเหมือนกันครับ ยังได้ไปลูกทุ่มครับทางด้านขวาสำหรับเพื่อนบอยเล่นกันสั้นๆครับบอย ให้ไม่ดีแล้วลูกนี้โต้กลับมา บอยไหลตี โอ้แล้วล็อกตรงกลางลูกนี้หลุดเดียวๆยิงเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหนี่ครับจุดเริ่มต้นครับเมื่อสักครู่บอยจ่ายบอลไม่ดีแล้วเสร็จเลยครับมา โอ้เอาไม่อยู่แล้วต้องชมตีด้วยจังหวะล็อกสองคนเข้าไปตรงกลางเนี่ยทำได้ยอดเยี่ยมมากครับก่อนที่จะเป็นแซมครับตัวสุดท้ายยืนทางซ้ายครับยิงเข้าไปครับ เอาแล้วไล่ตีเสมอมาเป็น1-1ครับสำหรับน้องแอนครับ แบงค์ยิงแล้วโอ้โห จังหวะนี้ไม่ตรงกรอบครับ บอยขึ้นมาต่อทางขวามาครับน้องแอน ล็อกแล้วมาดูว่าตัวลุมสองคนหักกลับมาได้แล้วยิงโอ้โหนี่ติดเซฟครับผู้สองตูนี่เป็นเซฟสำคัญเลยครับโอ้ถ้าโดนเป็น2-1เนี่ยลำบากเลยเพื่อนบอยนำก่อนด้วยครับทดล็อกมาตรงกลางเข้าขวาแล้วปั่นโค้งลูกนี้รับไม่ติดแล้วจังหวะ2เข้า2ครับ โอ้โหดูเกมตอนนี้เริ่มจะเปิดแล้วครับช่วงท้ายเกมของครึ่งเวลาแรกครับ เริ่มจะเป็นทางด้านเพื่อนบอยครับตอนนี้เกมช็อตไปเหมือนกันครับเปลี่ยนเอาแบงค์ครับขึ้นไปยืนเป็นกองหน้าตัวปั้นตัวเป้าบ้างครับ เก๋งเปลี่ยนแกนข้ามมาทางซ้ายแล้วตอนนี้ดันเอาติขึ้นมาเล่นเป็นมิดฟิลด์เลยครับถอยเอาเก่งลงไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแทนครับบาสจ่ายมาแบงค์ลูกนี้จับ แล้ว โอ้โหไม่ผ่านครับ ยังเป็นเก่งครับมาดักในจังหวะสุดท้ายแล้วเตะทิ้งออกหลังไปได้ครับ เตะมุมอีกครั้งของเพื่อนบอยยัดมาบาส ชาร์จคราวนี้ติดบล็อกครับ อู้แล้วจะลุยลูกนี้ยากเกินไปอู้ล็อกสวยมากครับจังหวะนี้ เข้าซ้ายแล้วหลุดมาตรงกลางแจะ บาสจับแล้วผู้สามตัวออกมาโอ้โหยิงไม่ผ่านครับ โอ้โหถือว่าดูครับจังหวะนี้ยัง super save ครับ กลับไปตั้งกันใหม่บอยโอ้โหแทงลูกนี้ใจร้อนไปหน่อยครับโดนดักกลับมา เตะ จ่ายทะลุแล้วโอ้โห ดูว่าสไลด์ไม่โดนครับปุ้ยเอ้าแล้วไปออกบอลจังหวะนี้ดูว่าแซมยัดมาแล้วตอนสุดท้ายรับเข้าสองโอ้โหเตี้ยนี่เล่นอันตรายครับเมื่อสักครู่ออกบอลนี่ไปติดผู้เล่นของน้องแอนครับ ทิ้งยาวออกมาครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มอยู่ครับทางด้านขวาสำหรับ เพื่อนบอย มา เขาไม่เอาโก โอ้ทุ่มเร็วมาหลุดเลยครับแซมจับแล้ว แม่ยาวเกินไปครับโอ้โหจังหวะนี้โอกาสทองเลยเมื่อสักครู่กองหลังตัวสุดท้ายดันขึ้นมาสูงครับเพื่อนบอย ล็อกแล้ว ให้มาบาส ทางขวา จังหวะนี้โดนลุมสองครับแย่งกลับมาได้แซม ให้มาตรงกลางบอยยิงครับโอ้เอ้าเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหเป็นเตี้ยมากจังหวะนี้รับลงตัวลงไปรับแล้วเนี่ยบอลเหมือนลอดแขนเข้าไปครับโดนนิดเดียวครับ โอ้ฉลับแล้วก็เข้าไปเลยครับโอ้ดูว่าเพื่อนบอยจังหวะนี้ไม่ ต้องบอกว่าเป็นการไปเสียบอลเนี่ยลงแดนกลางแล้วโดนโต้กลับมาโอ้เสร็จเลยครับ โอ้เพื่อนบอยนำไปก่อน 1-0 ตอนนี้โดนยิง2ประตูรวดกลับมาตามหลังเป็น2-1เฉยเลยครับ โอ้โหลูกเกมต้องบอกว่าเนี่ยช็อตลงไปดื้อๆครับเพื่อนบอย อยู่ในช่วงท้ายเกมแล้วครับก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บครับสำหรับครึ่งเวลาแรก บอยมงเช็ดออกมา ซ้ายครับ โอ้ดูครับให้มาลูกนี้ไม่ผ่านเก่งครับ ตุ้ยบอยเอาแล้วมีพื้นที่ครับจังหวะนี้โอ้แล้วล็อกลอดขามาจังหวะสุดท้ายครับบอยโอ้โหต้องระวังครับ ดูครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวล์แน่นอนครับจังหวะเข้ามาแล้วดูครับ โอ้นี่ ถ้าไม่โดนใบเหลืองถือว่าโชคดีมากนะจังหวะนี้น่าครับ โอ้ ถ้าอีกครั้งหนึ่งไม่รอดแน่ครับบอยต้องระวังเลยครับจังหวะแบบนี้ ทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรก โอ้เดี๋ยวดูว่าจังหวะนี้มีลูกสูตรหรือเปล่าครับติบังอยู่แล้วบอยโอ้โหยิงยัดลูกนี้กดไม่ลงครับทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีครับย้ำอีกครั้งครับในครึ่งเวลาแรกก็มีจังหวะที่ มีผู้เล่นบาดเจ็บครับทางด้านน้องแอนครับผู้รักษาประตู เตียทิ้งบอลลึกขึ้นหน้ามาจังหวะนี้แบงค์มงเช็ดมาแล้วบัสยิงโอ้โหกดไม่ลงครับ ถือว่าเช็ดมาสวยเมื่อสักครู่ครับบอลเหมือนทำท่าจะออกหลังครับแต่ยังไปเช็ดกลับมาได้ครับ ยังเป็นเพื่อนบอยครับตามหลังอยู่1-2ครับ
ยัดเลยยัดเลย
เก๋งเปิดมาไม่ขึ้นครับแล้วก็ไม่ตรงด้วย บวก บอยเล่นกันสั้นๆครับ2 คน ให้ไม่ดีแล้วโดนดักอีกแล้วครับ บอย ย้อนกลับมาติ ให้มาปุ้ย ไปเองทางแคบแล้วยัดลูกนี้โอ้โหนี่ครับเข้าโซนครับเตี้ยใน super save อีกแล้วเอ้าให้มาไม่ดีจังหวะนี้แบงค์เก็บได้
ปุ้ยลงไปปุ้ยลงไป
โอ้โหดูว่าต้องเลี้ยงฝ่าครับจังหวะสุดท้ายยังไงผู้ตัดสินให้ไปดูได้เปรียบครับ ไหลออกมาซ้ายดูว่าเพื่อนบอย แล้วจังหวะนี้ไปใช้แขนช่วยครับ
แค่ครึ่งแรกพอแค่ครึ่งแรกพอ
ฟรีคิกจังหวะนี้ โอ้ดูว่าบอยจะเข้ามา เป็นคนเตะครับ ให้ เป็นแบงค์ครับ ฟรีคิกจังหวะนี้ครับ
ไอ้แบงค์เตะออกก่อนแบงค์
โอ้ช่วงท้ายเกมอยู่ที่สมาธิแล้วจังหวะนี้แบงค์ปาดมาแล้วโอ้โหจังหวะท้าย ไปเตะเอาทางด้านขาของผู้เล่นของน้องแอนครับจังหวะนี้บอยพยายามจะเล่นที่บอลครับแต่ว่าโอ้ถึงก่อนครับปุ้ย
ไม่ใช่ปุ้ยเหรอ
ไม่ผมว่า พี่มัด ผมว่ามันเล่น